ตื่นเต้นนิดนึงครับ แต่มั่นใจว่าการที่มีพวกเราเนี่ยสมัครใจนะครับ บางคนเนี่ยสมัครใจมาลองสามแบบนี้ บ่อยๆ มีโอกาสที่จะได้สัมผัส ถึงอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในสามคำนี้ก็คือ มหัศจรรย์ ยอดเยี่ยมและสร้างสรรค์อ่ะเอาแบบที่หนึ่งแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ทุกคนลองได้ก็คือการที่ใช้หลักของคำว่าจิตเป็นใหญ่ การที่เราตื่นเช้ามาการที่เราระลึกถึงบ่อยๆ ว่าคนเราเนี่ยมีคนที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ได้ทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ดีได้ อันนี้เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติปกติของคน แล้วการที่เรานึกถึงบ่อยๆเนี่ยวันใดวันหนึ่งเราจะทำได้เอง เราจะเจอได้เอง แต่จุดที่จะช่วยให้ทำได้เร็วขึ้น ก็คือการที่เราเจอใครสักคนที่ทำแบบเดียวกัน แล้วเรามาแชร์ประสบการณ์ ของอะไรก็ตาม ที่มีส่วนผสมของคำว่า มหัศจรรย์ ยอดเยี่ยมและสร้างสรรค์ ลองดูครับ มันจะเติบโตไปเรื่อย เรื่องนี้คิดง่ายๆครับ อย่าใจเร็วด่วนได้ มันเหมือนกับเราเรียนหนังสือจากอนุบาล จนถึงระดับมหาวิทยาลัย แต่การที่เรากระซิบให้กับคนที่เรารักเนี่ย ได้ลองดูวิดีโอนี้ แล้วลองใส่ใจนึกนิดนึง มันอาจจะเป็นเวลาสามเดือน ที่พวกเราจะเริ่มนำอะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอที่เราค้นพบที่เราคิดถึงว่ามันมหัศจรรย์ มันยอดเยี่ยมและสร้างสรรค์ ทุกท่านครับ ลองดูครับไม่ต้องเชื่อ ข้ามไปแบบที่สอง แบบที่สองครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลขหกร้อยหกสิบแปด อยู่ดีๆเนี่ย ผมก็เจอหลังจากที่อัดวิดีโอหมายเลขหกร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็เจอจุดเริ่มต้นของสิ่งมหัศจรรย์ถึงความยอดเยี่ยมและการสร้างสรรค์ในแบบของของตัวผมเอง โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นแบบที่สาม แต่แบบที่สองคือเลยครับ อยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ ผมมั่นใจครับว่าถ้าพวกเราหยิบกระดาษปากกามานึกมาจดมาลองไล่ไปตามลำดับ ก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าวันแรกเนี่ยไม่เจอ แต่การที่จิตเป็นใหญ่เราฝักใฝ่ที่จะเจอมันจะเจอด้วยตนเอง สิ่งที่จะบูสต์แล้วก็แบบเพิ่มพูนพลังยอดเยี่ยมสร้างสรรค์มหัศจรรย์ได้ง่าย ก็คือเราเอาคำตอบของแต่ละคนเนี่ยมาคุยกัน แน่นอนบางทีอาจจะเป็นลักษณะของการที่หลอมรวมคำตอบแล้วนำไปใช้ร่วมกัน เราได้นึกถึง เราได้รู้สึก เราได้สัมผัส เราได้ลองทำ ทำให้เกิดขึ้นจริง ในสิ่งที่มหัศจรรย์สร้างสรรค์และยอดเยี่ยม โอ้โห ทุกท่านครับ แบบที่สามครับ แบบที่สามเนี่ย อยู่ดีๆผม มันเหมือนกับเป็นอิสระ อะไรบางอย่าง แต่สิ่งนี้เนี่ยมันเป็น รู้สึกเหมือนความกล้าหาญแต่ถ้าใครยังไม่เจอผมผมก็จะบอกว่าการที่เราไปกล้าๆหน่อย กับการยืนหยัดทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ทั้งที่แบบว่าอาจจะโดนว่าหรืออาจจะโดนอะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ไป ด่าใครให้ไปรู้สึกไม่ดีกับใครนะครับให้ไปเถียงใครไม่เกี่ยวนะครับ แต่เรายังคงยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องมันเหมือนกับเราอยู่ในสังคมที่แบบอันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยนะประเทศใดก็ได้ในโลกที่เขาแบบชอบ ชอบหลอกลวงชอบคดโกงอะไรประมาณนี้แต่เราไม่ได้ไปด่าคนโกงไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปจับผิด แต่เรายืนหยัด ที่จะไม่คดโกงเฉพาะกิจของเรา นะครับเฉพาะตัวของเราการที่เรายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง เราก็กล้าหน่อย วันแรกเนี่ยความกล้าไม่ต้องเยอะนะครับ แต่การที่เรากล้ากล้าหน่อยเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดเนี่ย โอ้โหบางคนบอกว่าไอ้ดามเองบ้าอะไรเนี่ยอะไรแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับพี่ ย้อนกลับไปดูประวัติของประเทศไทย แน่นอนเราเคยเสียกรุง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองแต่ ก็เสียไม่นาน ความเป็นชาติไทยก็ยังไม่หายไปแล้วเราก็แค่เสียกรุงแต่ความเป็นอิสระก็ยังอยู่ในภูมิภาค แต่เราไม่เคยถูกล่าอาณานิคมเราไม่ได้เสียหายมากนัก จากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ทุกท่านครับ เรายังยืนหยัดความเป็นไทยและภาพของความเป็นไทยก็คือบางครั้งเราทะเลาะกันบ้าง แต่ เราก็ยังมีความรักความเอื้ออาทรต่อกัน ผมรู้สึกว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย ประเทศไทยจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมันเหมือนกับมีคนบอกว่าเอ้ยทำไมแดดมันร้อนจังเลยมันอะไรจังเลยแต่ผมมองว่าถ้าเราบริหารจัดการให้เหมาะสม แดดนั่นแหละ คือ ทรัพย์มหาศาลทุกท่านครับ ถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วพวกเรามาบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับต่อไปเนี่ย จะเกิดภาพที่คนไทยนะครับ ได้สัมผัส smart home smart farm และสิ่งดีๆจะก่อเกิดแนวคิดของเคลียร์คลิกขลังผังทีมแบบดีๆเกิดขึ้น ถามว่าทำไมถึงจำเป็น โอ้โห การแย่งชิง เกมของโลกทุกวันนี้เนี่ยไปดูครับ ประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรา เล่นตามได้ถูกจุดนะ เราจะได้รับประโยชน์มหาศาลแล้วถามว่าประโยชน์มหาศาลคืออะไรโอ้โห ทุกคนสามารถไปนึกไปจดหน่อยนะครับ แบบที่หนึ่งคือเลยครับ แค่รู้สึกแค่นึกถึงว่าธรรมชาติของมนุษย์ เราสัมผัสเราสร้างสรรค์ได้อยู่แล้วถึงสิ่งมหัศจรรย์ความยอดเยี่ยมและการสร้างสรรค์ จากนั้นเนี่ย มันเหมือนกับคนถ้าไม่เคยทำโจทย์คณิตศาสตร์เลยเนี่ย จากอนุบาลไล่มาประถมมัธยมเนี่ย เราจะไม่เก่งคณิตศาสตร์นะ เราโยนมันทิ้งเลย เราไม่ทำโจทย์เลยเนี่ย เราจะไม่เก่ง แต่การที่ไปนึกไปจดไปลองทำ แล้วมันจะโผล่เข้ามาเอง แบบที่สามคืออะไรครับ ความกล้าหาญเนี่ย เริ่มต้นจากกล้าหาญนิดๆ มันจะกล้าหาญยิ่งยิ่งขึ้น กำลังกายเนี่ย ถ้าเราไปออกบ่อยๆ มันจะเข้มแข็งยิ่งขึ้น แต่ความกล้าหาญนี้เราไม่ได้ไปด่าใคร เราไม่ได้บอกไปบอกว่าคนนั้นโกง คนนั้นขี้เกียจ คนนั้นอิจฉาริษยา แต่เราเพ่งมาที่การทำในสิ่งที่ดีเฉพาะเรา พี่เข้าใจไหม มันเหมือนกับเราไม่ได้ไปเพ่งที่แบบจุดอ่อน เราไม่ได้ไปเพ่งที่ข้อเสียของตนเอง แต่เราเพ่งที่จุดดี เราพัฒนาจุดดี มันมีห้วงเวลาที่เรามาใส่ใจพัฒนาจุดดีจุดแข็งของตัวเราเอง มีใจรัก ภูมิใจในตนเอง มันมีห้วงเวลานั้น การที่เราเพิ่มห้วงเวลานั้น แล้วภาพที่คนเราเนี่ย กรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไป เกิดภาพที่คนเราเริ่มนำคำตอบที่ดีที่ใช่ที่มหัศจรรย์ที่ยอดเยี่ยมที่สร้างสรรค์เนี่ยมาคุยกัน แล้วไปทำจริงๆ มันจะเป็นเหมือนคลื่นที่ที่ดูดซับ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา มันเป็นอย่างนี้ครับ โลกเนี่ยมีการแตกดับมีอะไรสารพัด มีบิ๊กแบงมีอะไรเนี่ย ซึ่งสัญญาณของบิ๊กแบงเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็ยังสัมผัสได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ คือมันมันบิ๊กแบงไปตั้งนานแล้วอะแต่คลื่นของมันก็ยังอยู่ แปลว่าอะไรครับ คลื่นของการค้นพบสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ดีงามสิ่งต่างๆเนี่ย ก็ยังคงอยู่ การที่เรากล้าๆหน่อยที่จะยืนหยัดในสิ่งดีๆโดยที่ไม่ปล่อยให้ภัยร้ายเข้ามา ภัยร้ายคืออะไรครับ เรานึกถึงคนโกงเนี่ย ความนึกมันซ่อนอยู่ในตัวเราแล้ว การที่ตัดไปเลย เฮ้ย ขอร้องไม่ยุ่ง คือเราจะทดลองพี่เข้าใจไหม มันเหมือนห้องทดลองอะเราอยากทดลองทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย เราก็สร้างห้องทดลอง ก็ทดลองให้มันดีเรื่องนั้นแหละ แต่เราไม่ต้องไปบอกว่า เอ้ย คุณจะเปลี่ยนโลก มันไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนโลกพี่ มันคือการทดลอง การรวมพลังมหัศจรรย์ รวมพลังความยอดเยี่ยมสร้างสรรค์ ห้องทดลองก็คือห้องที่มันกั้น แต่การทดลองเนี่ยก็คือเราล้อมรั้วเป็นชุมชนพลังดี เป็นชุมชนโครงข่ายพลังดี ที่คนจะไม่โกหกกัน ไม่เหลี่ยมไม่เชิง ไม่คดโกง แต่เราจะจริงใจชิงบอกข้อเสียชิงบอกจุดสำคัญต่อกันเลย ค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน ปรับพวกเรากันเองเข้าหาดี ผมไม่ได้ว่าคนในนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรี แต่เราไม่โกหกกัน พี่เข้าใจไหม เราค่อยๆปรับ ใจเรายอมรับอยู่แล้วในการที่จะไปในด้านดี ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเราจะต้องไปบรรลุนิพพานทั้งหมด เราก็ยังมีความสุขกับการกินอยู่ร่วมเพศอะไร เรามีความสุขได้ทั้งหมด พี่เข้าใจไหม แต่เราปรับให้มันดี ดีคืออะไรครับ ดีคือไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น พยายามที่จะไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม แต่เราพยายามที่จะ ทำในสิ่ง ดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นภาพมันเป็นอย่างนี้ครับ การที่เราไปแบบที่หนึ่งเราแค่ระลึกถึงเราแค่นึกถึงแล้วเราแค่หาเหตุผลเข้าข้างว่าคนเราอ่ะเป็นธรรมชาติที่จะเจอสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่สร้างสรรค์สิ่งที่ยอดเยี่ยมได้ในสักวันหนึ่งขอแค่นึกถึง พลังเหล่านั้นที่คนเดียวนึกถึงมันจะน้อยมาก แต่ถ้าหลายๆคนบอกต่อวิดีโอนี้แล้วเริ่มมีคนเล่นสนุกกับการนึกถึงทุกเช้าทุกวันมันก็เหมือนกับ โลกใบนี้ที่คนเราเนี่ยทิ้งขยะทิ้งสารพิษทิ้งอากาศพิษเข้าไปในอากาศคนละนิดคนละหน่อยจนขยะเนี่ยกองมหาศาลเต็มทะเล จนความเป็นพิษในอากาศเนี่ยเยอะมากคนต้องใส่ใส่แมสนะครับ ขยะในสารพิษในน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคนละนิดเช่นเดียวกันครับแค่นึกถึงคนละนิด เขาเรียกว่าพลังมันจะเจือกันแต่นี่มันเป็นพลังของนามธรรมมันจะสานกัน มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในมวลมนุษยชาติไม่ต้องเชื่อผม เพราะอะไรครับ คนบ้านะถูกไหมครับสมมติว่าเอ้ยไอ้นี่มันบ้ามันติงตอง บอกไปเลยครับเฮ้ยเฮ้ยมันบ้ามันติงตองแล้วบางคนที่ทดลอง นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ดีแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้น ก็เท่านั้นเพราะอะไรครับ คนเราจะทำ smart home smart farm ได้ดามทำได้เหรอดามทำไม่ได้ แต่มีผู้ใหญ่ใจดีมีกำลังและโอกาส จ้างคนที่มีความรู้ด้านต่างๆมาทำวิจัยกันแล้วทำแต่ใจอ่ะ ใจรักกว่านั้นใจแบบ เก่งดีใจบุญด้วยอ่ะ มีโอกาสแล้วได้ต้นแบบ smart home smart farm พัฒนาต่อเนื่อง ให้เหมาะสมกับการที่จะไปส่งเสริมให้ครอบครัวนั้นให้ตำบลให้อำเภอนั้นเนี่ย เข้าใจหลัก smart home smart farm เข้าใจหลักบริหารจัดการพื้นที่ให้มีความสามารถพึ่งพาตนเองได้เป็นระบบครบวงจรพึ่งพาตนเองพึ่งพากันเองได้ดียิ่งขึ้น แล้วทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงอ่ะเออเรามีเงื่อนไขเรามีขั้นตอน เราก็มีคุณภาพนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็มีคุณภาพมันเป็นลักษณะของการบางทีเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวแบบฝากชีวิต ก็คือคนเราเนี่ย สามารถที่จะรู้ว่าเฮ้ยเติมพลังดีเข้าไปเติมกิจกรรมดีเข้าไปพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนได้รูปแบบของอาหารที่ดีคนเราเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละท่ามกลางอากาศท่ามกลางน้ำที่ดีมันเป็นระบบอ่ะ ก็คือวงจรและระบบที่มันหมุนวนยกระดับอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดเนี่ยอย่าว่าผมบ้านะต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วนำมาประกอบแล้วมันจะได้ผล นี่คือความรุ่งเรือง ของประเทศไทยท่ามกลาง การชิงเหลี่ยม ของประเทศต่างๆในโลก นะครับอ่ะแล้วทำไม วิดีโอสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนาทีเนี่ย มันได้เท่านี้แหละ นะครับมันพูดได้แค่นี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ได้เก่งนะแต่คนที่มานั่งมาจดแล้วดึงจากการทำการบ้านในแต่ละบท ในแต่ละยกในแต่ละข้อแต่ละขั้นผมว่าย้อนกลับไปสักร้อยวิดีโอเนี่ยผมว่าจะเติมเต็ม การที่ไปเซต ระบบการบริหารจัดการที่ดี ที่จะทำให้คนไทยพึ่งพาตนเองพร้อมกับดึงทรัพย์จากพระอาทิตย์มาใช้แล้วงอก แต่สิ่งที่เจ๋งกว่านั้นคืออะไรครับ มันเหมือนกับการเปิดคลื่น จูนคลื่น ยกระดับพลังงาน ที่มหัศจรรย์สร้างสรรค์และยอดเยี่ยมเนี่ยขึ้นมาในหมู่พวกเราแล้วมันสานกัน แล้วมันดูดรับสิ่งดีๆ เปิดรับสิ่งดีๆ พร้อมกับกระตุ้นในการเล็งในการเลือกที่ไปสร้างสรรค์ คือทั้งหมดเนี่ยมันสอดรับกันทั้งจากปัจจัยภายในและภายนอก และการประสานส่งเสริมหล่อหลอมรวมทำได้ถูกจุดตามหลักของเคลียร์คลิกขลังขอบคุณครับ